ตอนนี้สิบห้านาทีหกโมงเช้านะคะ เราจะขึ้น
โอ้ข้าวโพดแบบนี้ไม่ไหวรักนะเนี่ย
เขาโปกโล้นกัน
ไม่ไหวแล้วกินไม่ไหว แต่ถ้ากินนะรับประกันได้
ข้าวโพด
ตอนนี้เหมือน
ค่ะ
เหมือนในหนัง Horror Movie เลยอ่ะ
เออจริงอ๋อไม่ต้องก็ได้นะเห็นแล้ว
เห็น
ถอดใจแล้ว
เห็นหรือยัง
ฉันถอดใจได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
มองไม่เห็นทางเหมือนตอนนี้
เห็นไหม
เห็นปะไม่เห็นจะเปิดไฟให้
เดินตามฉันมาแล้วกัน
มีออกมาอยู่ โอ้ย
ล่องสูงนะ
พูดจริง
ช็อตยังอ่ะ
ต่อไปอีกนิดนึง
ไปอีกไปอีกขวามือนั้นคณาคณานั้น
ไปอีกตรงท่อนะพ่อ ตรงท่อน่ะ ที่มีท่อฟ้าๆนะครับ
ก็จะพามุดอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่สมศักดิ์ศรี
อ้าว
ข้ามได้บ่
ตรงนี้ไง ตรงนี้มันไอ้นี่ใช่ไหม
ไปก่อน
เรากำลังหาทางเข้าป่าข้าวโพดนะคะ ตรงไหนที่มันไม่หนา หันหน้ามาสิถ่ายให้ อีกหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลแมว
ย่างไปก่อน
ตรงนั้นสวยมากมากเลยล่ะ ตรงไหนตรงนู้นที่เราใช่ไหม ไปแล้วล่ะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะน้อยลง
เออทำให้เขาวิ่งตามน่ะ จะได้ไม่เหนื่อย
ตาชัยเหรอ ผมจะไปมา
คืนนี้เขา
เอ้ามีวัวมา งาผ่านไปเรื่อย
อุ๊ย
ถึงแล้วใช่ไหม ยังอีกเหรอลุง โอ้ยังอีก
ใช้เวลาเดินประมาณ อ๋อชั่วโมงครึ่งเหรอ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังไปไม่ถึงจุดชมวิวจริงๆ เพราะว่าแค่สามร้อยเมตรแล้วก็เป็นทางลงแล้วก็ จะรีบไปกัน มามามันทางลง มันเป็นทางเดินลง ไม่เหนื่อย
ถ้าเราพักในบ้านเราก็จะเดินจากตรงนู้น
ค่ะ
มาเร็ว
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พักในบ้านมันจะมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งใช่ไหมคะ อีกหนึ่งร้อยเมตร สู้ๆ ค่ะ We make it to the top.
ถึงแล้ว นั่งพักสบาย โอ้พระอาทิตย์ขึ้น สวยจัง แต่ถ้าเรา ช้าไป ขึ้นมาประมาณศอกนี้
อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ตรงนั้นขึ้นได้ไหมครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรง
ขึ้นมาแล้ว
หน้าผา
กี่แล้วใช่ไหมกี่แล้วใช่ไหม
ได้ หนูไม่ได้ขี้
เนี่ยอ๋อฉี่เฉย
หนูขี้มาแล้ว
การ
มาถ่ายกูหน่อย ถ่ายคู่ดิ มาก็ถ่ายตัวเองไม่ได้
สี่จุดนั้นนะ ที่ป้ายก็มีนะ ป้ายเขาปุกโล้นอ่ะ
กับพี่การนี่เขาขาลุยมากเลยอ่ะ
การมันไปปีนเขามาด้วยนะ
เมื่อวาน
ใช่เหรอ
เมื่อวานเราเดินจากตรงนี้นะคะ ตรงที่นิ้วมือชี้
ไปทุกเดือน
ขึ้นไปบนยอดเขานู้น แล้วก็เดินเลาะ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 
โอ้ปีนเขาหนูไม่ไหวหรอก
ลงไปเขาลูกนี้
ปีนหน้าผา
แล้วก็ขึ้นไปอีกลูกนู้น ลงไปนู่น
ขาสั่นหมด
ชีวิตมันก็ต้องเอ็กซ์ไซส์ เข้าไปทางไหนกัน
โอ้ยเหม็นเงยจะของแห้ง ชุดเก่า
กระเป๋าเปียกหมดเลย
แถมแบบว่าชุดนี้เอาไปยัด
ยัดไว้พร้อม
เออใส่ใส่ใส่
เขานี่ใส่ตัวเมื่อวานไง
ใส่เสื้อผ้า
ยัดใส่ของของสกปรกนะ
กางเกง
อืมเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไง
แล้วก็ไป ไปคนไปคนออกว่า
เขาก็ไปคนแล้วก็เอากระดาษเปียกเช็ด
อืม
แต่ว่าเสื้อนั่นตัวใหม่ตัวใช้นอน
ใส่ไม่เลยเลย
ข้างในฉันน่ะสิหมดแล้ว
ซัก
ไม่ใส่
สรุปว่าเราจะขึ้นไปที่ที่พี่เขาบอกเนาะเพราะว่าแกบอกว่ามันใกล้
อืมใกล้บ้านเข้าไปเรื่อย
ใกล้พิษณุโลกมากกว่า
ใช่เหรอ
อืม
อันนี้มันห่างพิษณุโลกมากเลยเหรอ
อืมห่าง
มันจะเข้าอีกจังหวัดหนึ่งแล้วใช่ไหม
จาก จากนี่ จากภูหินร่องกล้ากลับไปพิษณุโลกก็ หกสิบเจ็ดสิบกิโลอ่ะ
พูดถึงหกสิบเจ็ดสิบก็ไม่ไกล
แกบอกว่าถ้าขึ้นไปที่นู่นอ่ะ ที่อะไรชาติการอ่ะ
จะไปที่ธงหรือที่ป้ายครับ
ไปที่ธงเลยค่ะ ที่ป้ายก็ได้
ป้ายครับตรงนี้ เลี้ยวขวา
เมื่อกี้พี่เขาไปธงหรือป้าย
ธงครับ
งั้นไปธง
ไปนู่น
<laughs>
ธงจะเดินยากหน่อยนะ
ค่ะ ลุงบอกว่าแล้วเมื่อกี้มันก็ไม่มากับเขา
ดูเท้าด้วยนะ
ค่ะ
เดิน อันตรายด้วย ดูเท้าด้วย
อู้
ระวังด้วยนะครับระวัง มันเป็นหน้าผา ดูเท้าด้วย มาทางฝั่งนี้ ไม่ไปฝั่งนี้ มาทางนี้นะลง
เหมือน Angel Landing เลยนะ เราต้องระวังนะคะ พลาดเรา ตกหน้าผาลงไปได้
ซ้ายไว้มาทางซ้ายไว้ มาทางซ้ายไว้อย่าไปทางขวา
ค่ะ
ทางซ้ายไว้
อู้
ดูเท้าด้วย มาทางซ้ายเออนั่นแหละ ตรงนี้ลงยากนะ
สวยมาก
ตรงนี้ลงยาก
อุ้ยอาจจะไม่ลงนะ
ไม่ลงก็กลับ
ค่ะ
ตรงนี้แล้วลงไปตรงนี้แล้วก็ไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ลงไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้
อ๋ออ๋อเดินขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะเราไม่ต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม
ไม่ ลงไปตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงนี้ แล้วก็เลาะไปนี่
อ๋อน่าจะได้อยู่ทางนั้น
เดี๋ยวให้ผมลงไปก่อน
ค่ะ
ลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อน
ค่ะ คุณลุงจะลงให้ดูก่อนนะคะ อ๋อ โอเค
ลุงจะอยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวคุณลุงรอเรา
ไปดู
หนูกดถ่ายไว้แล้วนะคะ
ครับ
อุ้ยลุงระวัง
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> ระวัง
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ หนูจะรู้สึกผิด
อ่ะ ชึบ เหยียบนี้ เออ แล้วก็มือเลื่อนลง มือเลื่อนเลื่อน ขยับมือเลื่อนลงแล้วก็หย่อนขาลงอึ๊บเอออย่างนั้นแหละครับ
คุณลุงไปก่อนหนูถ่ายให้คุณลุง โอ้ เก่งมากเลยเขาวิ่งเลยนะ
อันนี้ก็นั่งลง นั่งลงเหมือนกัน นั่งแบบนี้ แล้วก็เลื่อนตัวลง
ค่อยๆนั่งลง
ครับแล้วก็มา
คุณลุงเอาโทรศัพท์ไปหน่อย หนูกดถ่ายไว้อยู่นะคะ
ครับ เดี๋ยว จะถ่ายให้
ขอบคุณค่ะ คุณลุงหันกล้องอีกทางหนึ่ง หันกล้องอีก
ตรงไหม
ใช่ <laughs> คือนั่งคล่อมตรงนี้ใช่ไหม
ด้านนี้อ๋อ ครับ
นี่ โอเค พอๆกับ Angel Landing เลยนะเนี่ย
ภาพมันสวยนะอยากให้น้องๆมาดู
เขาน่ะเขาไม่น่าจะกล้าอีกคนนึงเขากลัว คนตัวเล็กๆอ่ะ
คนตัวเล็กเลยเหรอ
ค่ะเขากลัวแบบนี้
อืม
ดีนะคะก้อนหินไม่ลื่นแล้วก็เกาะรองเท้า ดี สวยมาก ต้องระวังนะ ห้ามไอ้นี่เด็ดขาด ถ่ายรูปให้คุณลุง
เดินมาครับ มา
ตรงนี้เหรอ
เดินตรงต่อหน้าขึ้นมานี่ครับ
ขึ้นมานี่เลยนะ
ครับ มา
ฮู้
มาฝั่งซ้ายไว้
ซ้ายซ้ายไว้ซ้ายไว้
อันตรายฝั่งขวาลง ล่างแล้ว
ว้าว
ไปต่อไหม ไปต่อก็ลงไปไปนู่นถึงธง
เดี๋ยวก่อน พี่เขาเดินเลยไปนู่นไหมหรือไม่
ถึงธงถึงธง
ถึงธงแค่นั้น
ครับ
เดี๋ยวหนูตั้งกล้องไว้นี่ ให้คุณลุงเดินไปก่อน
ตรงนี้ก็ลงฝั่งนี้นะครับ
ดูคุณลุงเดิน
อย่าไปฝั่งนู้นนะครับ ด้านซ้ายไว้
เราดูดูคุณลุงเดินก่อนนะคะ โอ้ลม
โอ้ดีจัง
ลมเย็น
ลมเย็นดีจัง
หนูเอาโทรศัพท์ลงอีกก่อน กลัว ลมพัด เราต้องหันหลังลง
เดินหน้าลงก็ได้ เอออย่างนั้นแหละ อยากกระโดดแค่นั้นแหละ เออนะมาเถอะมานี่ เอออย่างนั้น <laughs> ผมกลัวความสูงก็ไม่กล้ามาเหมือนกัน
ค่ะ ขนาดว่าหนูไม่กลัวนะเนี่ย ยังน่ากลัวมากเลยเนี่ย
ประมาณนี้แหละ เขาปกโล้น
เย้
อันนี้ถึงธง
เขาบอกเลย
ที่สิบสามเมษาเขาก็จะมาเปลี่ยนธงอ่ะ
เฮ้ยมันน่าจะเป็นที่ไต่เขาที่ดีนะเนี่ย แต่ต้องแบบว่า เขาเป็นคนมีประสบการณ์นิดนึงอ่ะ ที่อเมริกาที่ Angel Landing อ่ะคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะ
นะ
คล้ายๆแบบนี้เลย
อืม
แต่ว่ามันสูงสูงมากสูงกว่านี้เยอะ ตรงจุดไหนที่อันตรายเขาจะเขาจะติดเอ่อ ลวดไว้ ไม่ให้จับ คือเขาปักไอ้นี่ลงไปในก้อนหินแล้วก็ทำเป็นโซ่
อ๋อให้จับ
ให้จับ เพราะ
อืม
เพราะมีคนตายเยอะที่นู่น ปีนแล้วตก สวยมาก
ตรงนั้นคือ ไอ้ โรงต้มเหล้าเขา
ที่มีควันเหรอคะ
ใช่ นั่นนะตรงที่
อ๋อ
มีหลังคา
ถูกกฎหมายไหม
ถูก เขามีแตนมี
ดาวลอยอะไรนั่นเหรอ
ครับ ดาวลอยที่ซื้อไปกินกันนั่น
ค่ะ แรงเหมือนกันนะกี่ดีกรี
ไม่รู้เหมือนกัน มันชอบอยู่
ดีแล้วไม่ชอบอยู่ ไปเดี๋ยวเพื่อนเขารอนานอุ้ย ขาลงจะยังไงทีนี้ ลงไปก่อนเดี๋ยวตาม ลงคราวนี้เกาะขวาใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย ตอนนั้นน่ากลัวกว่า
อ่ะมาแล้วเออ
ขอบคุณค่ะ โอ้สวยมากเลย ดูคุณลุงเดินแบบว่าสบายมากเลย
เดินบ่อยครับ
โอ้ วิดีโอนี้เราจะจบแค่ตรงนี้นะคะเขาโปกโลน เมื่อกี้ไม่กล้าถือกล้องไปเพราะว่าตรงที่จุดที่ไปตรงที่ธงอันตรายมาก ขอบคุณนะคะเจอกันรอบหน้าค่ะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ พามาเขาเดินแบบตัวเบาหวิวเลยวิ่งเลย
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ คือ ถ้าเราพลาดเรา แย่นะคะ
ในในถ้ำตรงนู้นนะ
ตรงนี้เป็นถ้ำนะคะคุณลุงบอกว่ามีน้ำอยู่ข้างใน
น้ำน้ำอยู่นี่ไง นั่น เอาขันไปตักดูก็ได้
อ๋อไหน
ในในในบ่อนั้น
อ๋อในบ่อตรงนั้น
ครับ
เดี๋ยวไม่
เดินไปได้ไหม
ใช้มือได้ไหม
เดินเดินไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ก็ไปเลย นี่ เดินไปทางนั้น มีน้ำอยู่ข้างใน
อืมมีน้ำ
น้ำเหลือไม่มาก แต่ว่ายังมีอยู่เอาน้ำเอาขันตักขึ้นมาดูก็ได้นะครับ
เป็นบ่อน้ำไหลซึมจากบ่อหินไม่เคยเหือดแห้งตลอดปีน้ำไหลซึมบ่อหินเนี่ยเหรอ
ครับ
อุ้ย
ยัง
อุ้ย
น้ำยังมีอยู่นะครับ
มีแต่ก้อนหินแต่มีน้ำตลอดปี โอ้ยเย็นมาก เย็นมากเลย
น้ำมีไม่แห้งอะครับ
เดี๋ยวเราเทเขากลับลงไปนะ โหมหัศจรรย์แล้วมันขึ้นมาจากตรงไหนเพราะว่าเป็นหินก็ไม่ได้เยอะ
ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเหมือนกัน
ไปแล้ว ทางโน้นเรียกแล้ว one two three.